ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน การที่เราเกิดมามองเห็นภาคการเมือง 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาถามว่า จะตั้งบ้านเมืองให้มันหายนะหรือ ณ วันนี้ อาตมาออกในรายการ เฝ้าติดตามด้วยความเป็นกลางเป็นธรรม ขัดขวางกลางกั้นเตือนสติ ซึ่งก็รู้ว่ากำลังไม่พอ มันพอกับคนเลื่อมใสแต่ถามว่า จะต้องให้บ้านเมืองหายนะหรือ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะฝากเป็นข้อคิด เป็นคำกรอนอันดูจะไม่ค่อยสุภาพแต่ว่ามันเป็นความจริง และจะขอใช้ คำที่เขาพูดกัน จะขอฝากเป็นข้อคิดอย่างนี้ว่า อันศัตรูหรือจะคล้อมหรือจะค้อมยอมศัตรู มึงขู่กู กูก็อยู่ขู่ไปเถอะ มึงทั้งขู่ทั้งขนคนมาเยอะ มึงก็เลอะการร้องขอการต่อรอง นั้นการเมืองเวลาขึ้นเวที อย่าต่อรองให้มันสูงสูงสูงขึ้นไปถ้าทำไม่ได้ต้องฆ่าตัวตายเอง มึงขู่กูมึงก็รู้กูดึงดื้อที่มึงขู่แล้วกูไม่ออกหรอก ถึงมึงตื้อเพื่อมึงอื้อฮือสนองเพื่อมึงหวังหืดฮือ ฮือฮึดเข้ายึดครอง ท้ายพวกพ้องไม่สมหวังมึงพังเอง ท่านทั้งผู้ฟังจำไว้เลยนะ ในการขู่ใครกันแล้วแต่ และก็มีผู้ร่วมด้วย ถ้าไม่ทำให้ผู้ร่วมขบวนสมหวังคนเป็นผู้นำต้องพังเอง ผู้หญิง ถ้าบอกผู้ชายเขาไม่รัก แล้วไปขู่เขาว่าถ้าอย่างนั้นมารับศพถ้าเขาไม่มาคุณต้องกลายเป็นศพ อะไรก็แล้วแต่อย่าไปต่อรองดูเหตุผล นะ ท้ายพวกพ้องไม่สมหวังมึงพังเอง กูทนขู่เพราะกูรู้กูได้เปรียบไอ้ที่เขาทนขู่ได้เพราะเขาได้เปรียบทางกฎหมาย ถึงมึงเหยียบเขย่าขย่มมึงข่มเหง แม้กฎหมายแม้กฎมือหนูกฎหมายไร้ยำเกรงมึงละเลงไปก่อนกูย้อนลำ เดี๋ยวพอเรื่องจบเขาแล้วกฎหมายมันก็จะมาเอง กูก็พังมึงก็พังกันทั้งทั่ว มาพังด้วยกัน แต่ประเทศชาติมันพังนะ มึงก็มั่วกูก็มั่วมั่วซากซ้ำมึงกับกูรู้แก่ใจใครระยำ มึงกับกูมาสร้างกรรมกระหน่ำไทย เพราะฉะนั้นที่ทำกันมาแล้วเนี่ยนะฮะไม่ใช่เพื่อเมืองไทยเลยท่าน อาตมาไม่เคยเชื่อขี้หน้าใครว่าเพื่อเมืองไทย ทุกคนอยากมีอำนาจอยากฟาดเงินทองอยากสนองตัณหา และรักษาผลประโยชน์ตัวเอง ตอนหน้าจะบอกให้ฟังว่าแล้วมันคืออะไร